บัดนี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้วระยะนี้ท่านทั้งหลายกำลังศึกษา,ายอยู่ในอน,นาปานุสติกรรมฐานแต่ว่าตอนนี้ตอนอารหัตผลขอได้ทราบว่าอน,นาปานุสติกกรรมฐานนี้ ท่านจะพึงศึกษาระกรรมฐานอีกสามสิบเก้ากองท่านจงอย่าเว้นอนาปานุสติกรรมฐานถ้าว่าท่านทั้งหลายเว้นอนาปานุสติกรรมฐานเสร็จแล,ล้วผลจะไม่มีสาหรับท่านเพราะว่าอนาปานุสติกกรรมฐานเป็นกรรมฐานระงับอ,รอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต และเป็นกรมรมฐานระงรับกายสังขารคือระงรับทุกขเวทนาที่เกิดทางกายกำลังใจของท่านที่เจริญพระกรมรมฐานจงอย่าสนใจกับร่างกายมีความเข้มแข็งในจิตคิดว่ามันจะตายซะได้เวลานี้ก็ดีเคยได้ฟังมาบ่อย อาการทางกายเกิดแบบนั้นเกิดแบบนี้นิดๆหน่อยๆก็มีความห่วงใหญ่มีการกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการของปีติห้าเกิดขึ้นซึ่งหลักสูตรมีอยู่แล้วแต่ได้ว่าก็ยังมีคนมาพูดมาถามว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำยังไงคนประเภทนี้ผมไม่อยากพูดด้วย ตำรามีอยู่ไม่สนใจกับตำราและก็ยังห่วงขันห้าแม้แต่การเล็กน้อยยังห่วงชีวิตทาไมจะไม่ห่วงถ้าห่วงชีวิตจะเป็นพระเรียเจ้าได้ยังไงจะนั้นคนประเภทเหยียบกี่ไก่ไม่ฝอนี่จะมายุ่งกับผมผมจะไม่สนใจกับบคุคคลประเภทนี้เป็นอันขาดดีไม่ดีก็ไล่ส่ง พอถามเข้ามาดีไม่ดีก็ไล่ส่งเด็ดว่าไม่อยากจะคบหาสมาคมเบื่อหน่ายพักสอนกันมาเท่าไรไม่รู้จักจําแบบแผนมีแล้วไม่รู้จักประพฤติปฏิบัติขอบรรดาทนายหลยสังวนเรื่องนี้ให้ดีวันนี้มาสรุปกันถึงผลแห่งการปฏิบัติตนเพื่อความเป็นพระอริยเจ้า ที่พูดมามากในความจริงผมก็ไม่อยากจะพูดนี่ต้องใช้คัดเศษถึงเก้าคัดเศษเพียงแค่ผลที่จะน,นำตนให้ถึงความเป็นพระอรหันต์ตามที่เขาศึกษากันมาจริงๆเขาศึกษากันมาไม่เกินสามสิบนาทีเมื่อฟังเท่านี้แล้วก็นำไปประพฤติธปฏิบัติจนกว่าจะได้อรหัตผล <c oughs> นี่คนจริงๆเขาทำกันแบบนี้แต่ว่าการที่จะมรุเร็วบรุช้านะั่นขึ้นกับกำลังใจกำลังใจเขาเรามีความเด็ดเดี่ยวมันก็ได้บรรลุเร็วถ้ากำลังใจอ่อนแอก็ได้บรรลุช้าประเภทป่อไปเอาไหนไม่ได้ตกนรกไปเลยเราตอนนี้ไปก็ขอพูดกันทิ้งความสรุปตนเป็นอรหันต์เป็นของไม่ยาก อย่าไปติดตำราให้มากอเนกชาติสังฆาราสังทาวิสังอะไรหรืว่าอวิชาปฏิยาสังฆาราสังฆาราตลาปฏิยาวิญญาณังวิญญาณปฏิยาไล่ไปเถอะไล่ส่งเดชเป็นนกแก้วนกคุทมันจะเกิดประโยชน์อะไรปฏิจจสมบาทที่ผมไม่สอนเรื่องปฏิจจสมบาทก็ดีอเนกชาก็ดีผมเห็นว่าไม่จําเป็น ดูตัวอย่างถึงบุคคลผู้สนใจจริงแล้วก็ศึกษาเรื่องความเป็นพระอรหันต์ขอยกตัวอย่างในประสูตร์มาครั้งหนึ่งบรรดาประสงฆ์ท่านหลายได้ศึกษาพระตกรรมฐานก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสังเขปหลังจากนั้นจินวลาองค์สมเด็จพระบรมโลกกเทตเพื่อจะเข้าป่า สมเด็จพระบระมาาศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าพิฆเวดูก่อนพิสุทธังหลายเธอเวลาสาลีุตรแล้วหรือยังบรรดาประสงนั่นหลายเรานั้นกราบทูลว่ายังพระพุทธเยอมคายสมเด็จพระบระมาาศาสดาจึงตัดว่าถ้าเช่นนั้นเธอจงไปลาสาลีุตรเสียก่อน ทั้งนี้เพราะว่าองค์สมเด็จพระชินวรสทรงทราบว่าพระสา,า,า,ารีบุตรจะพูดว่ายังไงเมื่อบรรดาประสงค์ท่านหลายเข้าเริหาพระสารีบุตรและจึงนำมัศการแล้วพระสารีบุตรจึงถามว่าเธอจะไปไหนพวกเธอทั้งหลายก็ทัาบอกว่าจะลาเข้าไปปฏิบัติตนในป่า นี่ขอพูดเกี่งสองเรื่องซ้อนกันแต่เอามากล่าวในเรื่องเดียวกันพระสารีบุตรถามว่าถ้าเธอเข้าไปอยู่ในป่าในแดงไกลในชนบทถ้าเขาถามว่าเธออุปสมบทบรริชาในพระพุทธศาสนาหวังประโยชน์อะไรเธอจะตอบว่ายังไงบรรดาเระสมนันหลายก็กราบเพียนว่าไม่ทราบจะตอบว่ายังไงดีพระเจ้าค่ะ ราสารีบุตรจึงบอกว่าถ้าเขาถามเธอเช่นนั้นเธอจึงตอบว่าการที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้บวชเข้ามาเพื่อความดับไม่มีเชื่อจงจําไว้พระสมนั้นหลายเรานั่นก็จาไว้คําว่าความดับไม่มีเชื่อนี่หมายความว่าสัมโยตเทาสิทธการจะไม่มีเชื่อติดอยู่ในจิตของเรา จำคำนี้ไว้ว่าการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานั้นบวชเพื่อความดับไม่มีเชื่อคือกิเลสหมดจากจิตอี่เรื่องหนึ่งบรรดาประสงค์ท่านหลายจังถามพระสารีบทว,ว่าถ้าผมเป็นปุถุชนต้องการจะเป็นพระสงดาบ,บันจะปฏิบัติยังไงพระเจ้าค่ะพระสารีบจียงกล่าวว่าท่านผู้เจริญ ถ้าพวกท่านนนั้หลายยังเป็นผู้ทุชนคนหนาแน่นไป็นอกิเลสปราธนนาจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกกเชศให้เข้าถึงความเป็นประโสดาบันจงพิจารณาในสกายาติทิจึงคือพิจารณาว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่เรารวมเรียกกันา่าประกายอันนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราหรือว่าเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเธอพิจารณาอย่างนี้ไว้เสมอเท่านี้จิตเธอจะละเอียดลงเมื่อจิตเธอละเอียดลงเธอก็เป็นปัสโสดาบัน บรรดาประสงค์ท่านหลายเรานั้นยึงกร่าบเปียนทอมถามต่อไปว่าในเมื่อพกผมเป็นประสงค์ดาบันแล้วผมทำยังไงจึงจะเป็นทศกิทธาคามีพรสารีบุตรจึงได้ตอบสุนระวาทีบรรดาประสงค์ท่านหลายว่าถ้าเช่นนั้นเธอก็จงพิจารณาขันห้านั่นแหละที่เราเรียกว่าสกายาทิฐิ ว่ารูปเวทน,นาสัญญาสังขรนยิญยานมันไม่ใช่เราไม่ใช่องเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเมื่อรมจิตละเอียดลงแล้วเราก็เป็นพระสกิทาคามีบรรดาประสงค์ท่านหลายถามอีกทีว่าเมื่อผมเป็นพระสกิทาคามีแล้วจะเป็นพระหลานทำยังไงท่านก็บอกว่าปฏิบัติเช่นเดียวกันพิจารณาขันห้าเช่นนั้น พิจารณาแบบนั้นเมื่อจิตละเอียดลงก็เป็นปัรณาคามีพระสงฆ์ถามอีกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะเป็นอรหันต์ทำยังไงท่านบอกก็พิจารณาอย่างเดียวกันพระสงฆ์ท่านหลายเรานั้นถามต่อไปว่าถ้าผมเป็นพระอรหันต์แล้วหยุดเลยใช่ไหมพระสารีบุตรตอบว่าไม่ใช่พระอรหันต์ยังพิจารณาขันห้าอยู่เพื่อความอยู่เป็นสุข เพียงเท่านี้ท่านเข้าใจแล้วหรือยังนี่การปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ใช้อะไรมากเขาใช้อย่างนี้ไม่ต้องไปแบกตำราเป็นหอบหอบไม่ได้ไม่ต้องไปนั่งท่องตำราให้มันเหนื่อยแต่ผมนั่งท่องมาแล้วนะตำราที่ผมเรียนนี่ถ้าจะาน้ำหนักตัวผมไม่ช่างกับตำรา คิดว่าตำราที่ผมอ่านเนี่ยมันเกินกว่าร้อยเท่าน้ำหนักตัวของผมผมคิดว่ากุฏิที่ผมนั่งอยู่เวลานี้ถ้าจะใส่ตำราที่ผมเรียนมันไม่พอเพื่อไม่พอใส่แค่เรียนนักธรรมตรีเพื่อนเขามีหนังสือสามเล่มผมแบกสามแบกยังไม่พอเลย นิสัยผมเป็นคนชอบคนควาถ้านือเสื้อเล่มนั้นพาดพินถึงอะไรผมต้องหาซื้อมาอ่านให้ได้แต่เป็นอันว่าเมื่ออ่านกันเข้าไปแล้วก็มาจบกันโยตรงนี้จบกันยามพิเษดายก็คือสัญญาสิบเราต้องตัดให้ได้การตัดสัญญาสิบก็คือตัดตัวแรกในแก่สกายาทิฐิอันนี้ในขันธวัช ปรากฏว่ามีพรามถามพระพุทธเจ้าทิ้งกิเลสหลายสิบประการว่าจะห้ามให้กิเลสทั้งหลายเหล่านี้ห้หมดไปใช่อะไรองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดนาก็ทรงตัดไว้เช่นเดียวกับภาษาที่บวาจงตัดที่ขันหา้าคือเห็นมารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือว่ารูปเวทนา,าสัญญาสังขันญาณไม่มีในเราเท่านี้ไหวไหมนี่การปฏิบัติจริงๆเขาจับกันโยู่ตรงนี้เท่านั้นเองนะที่ผมพูดมาม,มากแต่กันคนเลอะเทอะกันที่คนมีปัญญาสามไม่รู้จักใช้ปัญญาพิจารณาให้เป็นประโยชน์ ถามว่าจะถามว่าเวลาผมศึกษาผมศึกษาตรงไหนดําเป็นสารีหมายานก,ก,าการปฏิบัติการปฏิบัติผมก็ยึดคําสอนขององสมเด็จพระสุนทรสัสิที่ตรงกับคําสอนของพระสารีบุตรนี่เป็นเครื่องปฏิบัติโดยเฉพาะนอกจากนั้นผมเล่นเป็นกีฬาสมาธิของผมบุตรติผมคนชอบจุกจิก ใครเขามีอะไรใครก็ทําอะไรได้ก็ต้องคิดว่าเขากินข้าวเรากินข้าวเขามีมือมีเท้าอย่างละาสิบนิ้วเราก็มีมือมีเท้าอย่างละาสิบนิ้วเมื่อเขาทําได้เราต้องทําได้ถ้าทําไม่ได้อย่างเขาให้มันตายไปเรื่องชีวิตถ้าไม่มีความสามารถมันก็ไม่มีความหมาย ถ้าทำแล้วในขณะนั้นถ้าผลยังไม่สมเอจอย่างไรเราจะยอมตายยึดถือกาลังใจขององสมเด็จพระจอมไตรขณะที่ทรงอดิฐานจิตนั่งอยู่ที่โคนโพตอนนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงคิดว่าเราจะนั่งอยู่ตรงนี้เลือดเนื้อ,อของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามทีหรือว่าชีวิตตินสีจะตักใสก็ตาม ถ้าเรายังไม่ได้สําเร็จัะสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี่คํา่ไม่ยอมลุกมันก็ไม่ยอมกินด้วยเพราะไม่มีอะไรจะกินกำลังใจจริงๆมันอยู่ตรงนี้การที่ก็าทำได้มาก็าททากันอย่างนี้มีกําลังใจอย่างนี้จําไว้ให้ดีนะ คำว่าไม่สามารถคำว่าไม่ไหวคำว่าไม่เข้าใจอย่ามาพูดในผมฟังพระพูดให้ฟังทุกอย่างแล้วถ้าไม่สามารถไม่เข้าใจไม่ไหวไปที่จากที่นี่ไปซะเลยอย่ามาอยู่ไม่จะมาอยู่ให้มันรกสถานที่เราไม่ต้องการคนประเภทนี้ คำว่าไม่สามารถไม่เข้าใจเขาสอนกันมาไม่รู้เท่าไรไม่เข้าใจจงยาอยู่ที่นี่นี่เราต้องใช้อารมณ์ของเราเด็ดเดี่ยวแบบนี้ตายให้มันตายไปหันเข้าไปจับสังโยชน์สิบเวลาปฏิบัติจริงๆต้องเอาใจจับสังโยชน์สิบเป็นอารมณ์สังโยชน์สิบสามข้อเป็นพระโสดากบติกทาคา เขาพิจารณาขั้นกันห้าตัวเดียวเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายมันเป็นธาตุสี่ประชุมกันมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นที่สุดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์แล้วเราจะนั่งยึดถือมันเพื่อประโยชน์อะไรดูในท้ายมหาสตริประฐานทุกขอ้อท่านบอกว่าจงอย่าสนใจในกายของเรา เรื่งกายภายในเรียกกายของเราตัวเราจงอย่าสนใจใจกายภายนอกคือร่างกายผู้อื่นจนอย่าสนใจวัตถุธาตุใดๆทั้งหมดถ้าเราไม่สนใจอารมณ์ติดมันก็ไม่มีเมื่อไม่สนใจกายเราไม่สนใจกายเขาไม่สนใจวจัตถุธาตุจิดมันก็โปรงจากกิเลสความโลภความโกรธความหลงมันจะมาจากไหน ที่มันมีความโลภความโกรธความหลงก,ก,ก็เพราะว่าสนใจกายเราสนใจกายเขาสนใจทรัพย์สินต่างๆคำว่าไม่สนใจไม่สิโยนทิ้งมีเก็บรักษาไว้ทำให้มันเป็นประโยชน์อย่าให้มันเป็นโทษถ้านั้นพอใต้แล้วเลิกกันเมื่อร่างกายเราจะต้องพังในที่สุดเราจะต้องยึดถืออารมณ์สำ,สำคัญสำคัญคือตัดอบภูม ได้แก่พิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าความดีเขามาทำความดีของพระอริยสงฆ์เห็นวันดีแล้วยอมรับนับถือปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านให้ปฏิบัติตามครั้งอันดับแรกก็คือศินห้าทรงสินห้าบริสุทธิ์เพียงเท่านี้เท่าทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็ตั้งใจไปอบายภูมิเพียงเท่านี้เราก็เป็นพระโสดากับสกิทาคายยากเขาเปล่าอย่าฟุ้งกับตำราให้มันมากเกินไปตำรารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบบถามใช้ตำราหให้เป็นประโยชน์อย่าใช้ตำราเป็นเครื่องโอ้โอวดคนอ,อื่นอาไปจายยนนก,กรรมทำให้เคื่อนอ่อนน้อม ทรงไว้ให้เป็นปกติกายอ่อนน้อมวาจาอ่อนน้อมใจอ่อนน้อมใจมันยิ่งจะดีถ้าใจามันแข็งกันด่างมันเลวย้ำไม่นะแล้วต่อไปเมื่อพิจารณาร่างกายของเราว่าขันหา้าร่างกายของเราไม่ใช่เราไม่ใช่พวงเรา,ไม,เราไม่สนใจร่างกายเราไม่สนใจร่างกายคนอื่นไม่สนใจวัตถุธาต ในเมื่อไม่สนใจเราไม่สนใจเขาไม่สนใจวัตถุมันมีจุดไหนไหมั้งที่จะเกิดกามารมมีไหมเห็นผู้หญิงหญิงสวยผู้ชายสงา่าเราไม่สนใจแล้วก็ทรัพย์สินทั้งหลายเราก็ไม่สนใจไม่เป็นของโลก อารมณ์ใดๆที่ไม่เกิดขึ้นกับเราน้เมื่อเราไม่สนใจกายแล้วมันจะสนใจอารมณ์อะไรไม่มีนี่กายกระทกกบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่สนใจมันจะมีได้ยังไงใครคนด่าเขาว่าเขานินทาก็าช่างมันท้ออะไรเขาด่าเขาด่ากายคือเห็นกายไม่ใช่เราเนี่ยัันไม่ถูกเราคนด่าคนบ้าไม่ใช่คนดี ไม่สนใจสะทุกอย่างคนสวยเราไม่สนใจคนสง่าเราไม่สนใจวัตถุธาตุที่สวยเราไม่สนใจวัตถุธาตุที่งามเราไม่สนใจอารมณ์รักในกิเลสมมนจะเกิดขึ้นยังไงกายกระทบกระทั่งในจิตมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอารมณ์จิตมันก็เป็นอุบาสกมอมเบค้ารมเท่านี้เราก็เป็นพระน,นาคามีไม่เห็นมันจะยากตรงไหน,น รักษากำลังใจให้มันมั่นคงจริงๆให้จิตมันแน่วแน่จริงๆอย่าเอาจิตเข้าไปยุ่งอารมณ์ภายนอกทำงานทุกอย่างเพื่อสาธารณะประโยชน์เราทำเพื่อพนิพันธ์ที่เราทำนี่เราทำเพื่อไม่เกิดไม่ใช่ทำเพื่อเกิดไม่เกิดทำทำไม ก็ทำเพื่อเป็นการตัดอารมณ์ว่าเองงานที่เราทำไปแล้วเราลงทั้งทุนลงทั้งแรงแต่ว่าทำไปแล้วเราก็รู้ว่ามันเป็นอนิจจังของไม่เที่ยงอนัตาไม่ชาก็สลายมันไม่ตายก่อนเราก็ตายก่อนมันไม่พังก่อนเราก็ตายก่อนเราทำเพื่อจิตตัดโลภความโลภก,การทำงานอารมณ์มันจบจิตฝึกอารมณ์ใจให้มันเย็นตัดความโกรธ การไม่สนใจว่ามันเป็นของเราเพราะว่าเรากับมันไม่ใช่ก็ต่างกันอะไรเป็นการตัดความหลงปณิพานเลยนี่เพราะที่ทํางานในใช้อารมณ์แบบนี้ปณิพานง่ายๆไม่อยากไม่เห็นเมีอะไรยากตอนที่จะเข้าไปอาารัตถผลอันนี้ก็ไม่อยากอีกไว้นั่งพิจารณาว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ข้อเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราก็ร่างกายของเราเรายังไม่สนใจว่ามันเป็นเราเป็นของเรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงๆมันแก่มันหิวมันหนาวมันร้อนมันก็หายทุกอย่างมันไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขมีแต่ความทุกข์และดีสุดมันก็พังถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงมันจะพังเลยไม่พัง ในเมื่อไม่สนใจกับร่างกายเราถ้าทําไมเขาจะสนใจกับร่างกายคนอื่นซึงมันมีสภาพเหมือนกันสกปกระกโสมมแล้วก็พังไปในที่สุดทรัพย์สินในโลกมีอะไรบ้างที่เราควรจะสนใจเราก็มาหันกันดูว่ากามารูปราคะอรูปราคะรูปใบชายก็ดีรูปใบชายก็ดียังเป็นจุดแห่งความเมาของจิต ถ้าหลงติดอยู่แค่รูปประชานและรูปประชานนี้เราก็โง่เต็มทีกินเลี่องสมเด็จระชินสสีทรงให้ตัดนียังมีสามนอกจากรูปประชานและรูปประชานรูปประชานและรูปประชานเราทรงไว้จริงแต่เราไม่ติดอยู่แค่นั้นถ้าจะใช้รูปประชานและรูปประชานเป็นยานพาหนะสำหรับขี่เข้าโจมตีข้าศึกมา ข้าวเสกที่อาิขน้านะั่นคือมานะความถือตัวถือต,อตนในเมื่อจิตของเราไม่สนใจกับร่างกายของเราเอาอะไรมาถือตัวถือตนมีไหมจำให้นีถ้าเราไม่สนใจร่างกายของเราแต่เห็นว่ามันเลอะเทอะสุกปรกหน้าเกลยดมันมีสภาพเป็นสจูแล้วเขามาชมเราเราขาวมาติว่าเราดํา หน้าเบี้ยวหน้าโบจมบูกแหวงตาโบแล้วก็ยิม้มยิ้มได้เพราะมันไม่ใช่ของฉันจ้ะมันจะเป็นของมันอย่างนั้นก็ช่างมัน,ปนไปเลยเราคำว่าเทียบเปรียบกับวันลนะหรือว่าฐานะหรือว่าศักดิ์ศรีเรามีอายุมามีความรู้น้อยกว่าเขาเขามีความรู้ดีกว่าเราเขามีเกียรติเกลุูลดีกว่าเราเขามีฐานะดีกว่าเรา เราก็ยิ้มบอกว่าเถอเจ้าผีดิบเจ้าผีดิบนี่ยอยาเอายังไปติดความชั่วอยู่มากก็สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นเปลือกเท่านั้นมันเป็นเครื่องทวงให้ติดอยู่ในทุกข์ทำไมจะไปยุ่งกับมันจิตเราตัดได้คิดได้อย่างนี้ตัวมนนะมันก็ไม่มีหายง่ายๆเพราะขอพูดใ่เหะ ผมพูดมามากเกินไปนี่ก็จะถึงอาราหารันต์อันนี้มันไม่มีอะไรเขาง่ายๆตอนนี้มาโอเทจ่าโอเทจ่าที่คิดว่าหนอนเป็นเรานี่ของเรายังมีอยู่บ้างโยนทิ้งมันไปซช่สิจิตตั้งเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์นั่งคลำม,มันเลยจิตมันติดอยู่ในการมชันทะบ้างหรือเปล่ปาจิตมันติดอยู่ในโลภะความโลภบ้างหรือเปล่ปา จิตมันติดอยู่ในความโกรธไว้จิตมันติดอยู่ในความหลงไหม่ถ้ามันมีก็แก้ไขให้มันพ้นไปเท่าที่ึกสามาแล้วไม่ก็ไม่อยากแล้วมาดูทีตัววิชาอวิชาคือฉันทะกับราคะใช้ปัญญาให้มันรู้จริงๆอย่าถือสัญญาไอ้ที่แบกจำราคุยเรียนมามากๆนั้นเลอะ้ดยการทั้งปวง ฟังเสียงพูดเห็นในการนั่งก็รู้แล้ลวว่ายังเร็วเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องดูจุดนี้ว่าเราติดอะไรบ้างมานุษย์โลกเทวโลกพรมาราามา,โล,าโ,ลมโลกเป็นที่พอใจของเราหรือเปลา่ามนุษย์โลกเทวโลกพรมมาโลกเป็นที่ปรารถนาของเราหรือเปล่าเห็นว่ามันสวยสดงามมีหรือเปลา่าถ้าไม่มีแล้วก็อัปญจายนกรรมมันก็ครบถ้วนจิตมันก็ละเอียด มันเปิดใจเป็นบจจัยของความทุกข์เราต้องการความสุขที่สุดไอ้สุขชั่วคราวเราไม่ต้องการนั่นก็คือพนันิพานการไปพันิพานเขาทํำยังไงก็ไปตัดร่างกายตัดอาจิตตัดร่างกายให้รู้สภาพตามความเป็นจริงด้วยปัญญาคิดว่าโลกนี้เราไม่ต้องการร่างกายพังเราหรือเชิญพังจ้ะเธอจะป่วยก็เชิญป่วยจนห้ามเธอไม่ได้ เธอจะแก,ะก,แกะะ่ก็เคยแกเ่เป็นเรื่องของเธอเธอจะมีทุกขเวทนาก็ไรใดเกิดขึ้นถือว่านั่นเป็นเป็นเรื่องของเธอจนห้ามไม่ได้เธอพังเมื่อไรฉันพร้อมที่จะไปะนิพันธ์เธอกับฉันมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไม่มีอะไรที่เราจะมีการโผก,กันอีกถือว่าเรามีสัญญาณดา่ายากันเด็ดขาด ฉันโง่มาแล้วหลายแสนชาติใต้ชาตินี้ขอฉลาดชาติหนึ่งแล้วก็เธอจะใช่ฉ <AAAA> so ันได้โดยชาตินี้ชาติเดียวชาติต่อไปเทกับฉันไม่มีความหมายสําหรับกันนี่แต่แค่นี้ก็เปนอะหันคิดแค่นี้หน่อยเดียวเปรอรหันเป็นแน่นอนแต่ให้มันได้จริงๆจะสักต่ว่าคิดจะสักตะวันนึก จงจำไว้ให้ดีอารวสำหรับวันนี้เวลาที่จะพูดกันก็นหมดขอพูดแต่เนื้อชัดๆว่าคำสอนขององค์สมเด็จโตสังฆองสวัสดิโสภาคที่จะสอนคนให้เป็นอรหันต์สอนเพียงเท่านี้เท่านั้นไม่มีอะไรมากแล้วต่อจากนี้ไปข้อสาวกข้ององสมเด็จพระภูมีพระภาคตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน ทรงอริยาบทตามอธิยาสายของท่านนั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้จงรักษากำลังใจแบบนี้ไว้ตลอดเวลา24ชั่วโมงแล้วท่านทั้นหลายจะเป็นอรหันได้ภายใน3เดือนสัปดา